อืม อืมจริงๆแล้วเราเนี่ย
เอาเฮ็ดจั่งใดกันล่ะบาดนี้ฮะ
ขายยังไง
ฮะ
เฮ็ดจั่งใดกันล่ะมาอยู่ต่อบ่
บ่ขายหมดเลยนะ
ฮะ
ไปหาเลี้ยงไก่อะ
อ๋อขาย
จริงๆจะเลิกตั้งนานแล้วนี้มันติดสัญญาอยู่เดือน
อ๋ออ๋อ
แล้วของเรามันเยอะแล้วเอากันละ
นี่ มาในชลบุรีเนี่ย
เหรอ
นี่ยามมื้อเช้าก็ขี่รถกลับไป
เออดีแล้วแหละ
มีค่ะ
เพราะว่ายามก็มื้อแลงมันยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาตี
เลือกก่อนเลือกก่อน
5 ก็มาเฮ็ดอาหารไว้
แม่น
เลือกดูก่อน
ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยง
เออเออ
มาเนี่ย ไปตอนต้องไปหาอาหารตอนเย็น
เออ
มันบ่ได้ใส่อาหารเม็ด
รีบไปรีบกลับเนี่ย
ต้องใส่อาหารในเม็ดมื้อละเป็นพันหมดแล้ว
เพิ่นเป็นหยัง
ไก่ไหม
อ๋อไก่
ใส่อาหาร
เลี้ยงไก่จักโตเลี้ยงไก่ชนหรือไก่ขาย
ไก่ไข่
ไก่ไข่จักโต
ประมาณจัก400กว่า
500 600 700เดี๋ยวละ500
ไข่ได้ยังอ่ะ
มันเริ่มไข่แล้ว
ไข่วันละ 80ใบแล้วตอนนี้
มันเริ่มไข่
ออกขายเลยสิไข่อ่ะมีตลาดเลยสิ
เขาก็มาซื้อที่บ้านเลย
อ๋อ
มีคนเข้ามาซื้อ
ขายไข่ละจักหน่วยหน่วยละจักบาท
แถวนั้นแหละ แผงละ130ใบ
แผง มีคนมาเอาอยู่บ้านเลย
อ๋อ
ก็เฮาก็ใส่แผงไว้ใส่แผงไว้เขารู้จักว่าเฮาเลี้ยงอยู่แถวนั้นมันบ่ค่อยมีคนเลี้ยงนะ
คนแถวบ้านแหละ วันละสาม
แม่น
เขาอยากได้ไข่ใหม่ๆนะบางคนน่ะมันไปซื้อตลาดตั้งเที่ยพอรู้ว่ามันไข่จักมื้อละ
ต้อง
พวกคนเป็น
แล้วบัดนี้ไก่ตัวหนึ่งไข่ได้จักเทื่อ
มื้อหนึ่งก็ไข่หน่วยเดียว แต่ว่าผม
บ่ว่าเลี้ยงมันจะได้จักฤดูกาลหรือว่าได้จักปี
ถ้าเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้บังคับอาหารเม็ดก็3-4 ปีพู้นแหล้ว
เออแม่น
แต่ว่าถ้ามันพวกเขาเลี้ยงอาหารกงมันใช้ทุนหลายเขาก็2 ปีเขาก็ปลดแล้ว เพราะว่าอาหารกง
ใส่แก๊สจั่งใดซะเลี้ยงใส่เลี้ยงเป็นหัวกินอาหารไทยคือบ้านเราหั้นแหม
ฮะ ผมใช้อันแหนเด้นะแหนนี่ไปตักเทื่อละรถกระบะ มันมีเขาปลูกผักกระเฉดไหมเขาสิเอาแหนคลุมแล้วเขาให้ไปตักเอา
อ๋อ เรา ต้องไปต่อรองถ้าเราลดให้เดือนก็ลดเดือนแล้วก็ลดครึ่งเดือนแล้วก็ลดครึ่งเดือนกัน หน้าที่ของเรามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเขาหน้าที่ลงแผงเราหน้าที่ อยู่กับเรา ก็อยู่กับคนก็ตอบได้ค่ะ อย่างนั้นอย่างนี้ไม่อยากจะจ่ายหรือไม่ค่ะ ไม่จ่ายพรุ่งนี้ไม่ต้องจ่ายก็ค่อยคุยกัน ก็ค่อยคุยกันไม่ใช่ว่า ทีนี้ขึ้นไปฟ้องบนข้างบนเขาจะอ้อยมันลงมาค่าแผงเนี่ย ค่าแผงเนี่ย ตรงไหนคือเจ๊ แกก็ไม่ได้รับแกแค่ตรงไหน ค่ะ ตรงไหนคะ ตรงนี้ ใช่พูดแค่ แต่หน้าที่เราก็คือ ตู้นี่แหละคือ
กินกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันไม่อร่อยก็เจอใครกินว่ามันกินข้างในมันก็กินแต่ผัก
เราไม่ใช่คนนั้น
ยกไปหมดเลยกลิ่นเนี่ย
จะเก็บเห็นกับตัวไม่ใช่เราไม่ใช่คนอย่างนั้นเราต้องมารุ่มมารวย
กลิ่นเนี่ย
แม่ค้าบางคนมาแวบแต่เราไม่ใช่เจ๊จะขึ้นไปฟ้องก็ขึ้นไปข้างบนน่ะมันเราไม่ใช่แขกเราเป็น ชาวพื้นที่เขา รถไม่รถมันต้องเราต้องพูดคนเดียวเขายังไม่เคย เราขาดไม่ได้ ไม่เชื่อลองขึ้น แต่ถ้าไปขึ้นมาคือ4%สมมุติ ถ้า4,500แล้วมันขาด100แล้ว เราต้องเขียนให้ถูกต้องถ้าเผื่อเขาลดแล้วก็เขียนต่อไป ถ้าลดกี่เปอร์เซ็นต์ลดครึ่งเดือนแล้วเราก็ลดให้ บอกว่าได้
จ้ะ